สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านทวีซาวด์ของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมหม้อเพิ่มไฟของยี่ห้อคมสันนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อย แอมป์แต่เป็นทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งนะครับผมไว้ตั้งแต่ต้นอาทิตย์นะครับ ลูกค้าพร้อมมารับวันนี้เราก็ถือโอกาสนะครับผมมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้กับลูกค้าท่านอื่นได้ชมบ้างนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปนะครับผมดึงไฟนะครับผมใช้กับวงหมอลำนะครับผมลูกวงหมอลำอ่าอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ หม้อเพิ่มไฟตัวนี้จะเป็นขนาด หนึ่งร้อย แอมป์สามารถนะครับผมใช้กับหมอลำทั้งวงได้เลยนะครับ ตัวนี้แรงมากนะครับ ไฟไม่พอนะครับผมไฟไม่แรงนะครับ ไฟตกไฟเกินนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เป็นหม้อเพิ่มไฟกึ่งอัตโนมัตินะครับผมไฟเกินมันจะดึงให้ลงอัตโนมัตินะครับ ไฟไม่พอมันก็จะดันขึ้นให้เรานะครับผมความสูงนะครับ ความสูงของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ ยู นะครับ ความลึกนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะเอาไปใส่แหลกนะครับ แนะนำให้ใช้แหลกขนาดสูง สี่ ยู แล้วก็ลึก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ มันจะใส่ได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราวัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะสุดอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ แต่ใส่แหลก ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้พอดีนะครับ นะครับ เวลาเราจัดส่งนะครับ เราจะส่งแบบลังไม้แบบนี้เลยนะครับ ใส่ลังไม้แล้วปิดหน้าปิดหลังไปเลยนะครับ ทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าพื้นที่ห่างไกลพวกนี้นะครับ เราก็ จะใส่ลังไม้ไปนะครับผม ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าของจะไปถึงมือท่านอย่างปลอดภัยแน่นอนครับ นี่นะครับ สเปคนะครับที่แนบมากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นหม้อเพิ่มไฟกึ่งอัตโนมัตินะครับ นี่ รุ่นร้อยแอมป์เราดูตรงนี้นะครับ กำลังไฟนะครับผมกำลังไฟจากขนาดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน วัตต์นะครับ นี่เลยครับผมตามสเปคนี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านบน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นไฟเข้านะครับ ตัวนี้คือ Input คือเราต่อไฟเข้าทางจุดนี้นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟออกนะครับ Output เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟออกนะครับ ไฟออกนะครับ สมมุติว่าไฟบ้านเรานะครับ มันไม่พอนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งไฟพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราทำงานไม่เต็มที่นั่นเองนะครับ เวลาเราไปออกรับงานเครื่องเสียงนะครับ บ้านลูกค้าของเรานะครับ อยู่ไกลจากหม้อเสาไฟฟ้านะครับ อยู่ท้ายบ้านอย่างนี้นะครับ ออกจากหมู่บ้านไปสักหนึ่งกิโลงี้ครับ ไฟมันจะตกนะครับ ถ้าเรามีเครื่องเสียงนะครับ เราซื้อพวกหม้อเพิ่มไฟพวกนี้นะครับ อ่า เราซื้อหม้อเพิ่มไฟพวกนี้ อ่า ประจำทีมงานของเราไว้นะครับ เราก็จะอุ่นใจนะครับว่าเราสามารถดึงไฟมาให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ นะครับ เครื่องเราก็จะทำงานได้เต็มที่นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับหม้อเพิ่มไฟทำงานไม่ได้นี่ เราก็จะ อ่า ยังไม่เห็นความสำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ อ่า เคยออกงานประจำอยู่แล้วนะครับ เขาจะทราบดีเลยครับว่าหม้อเพิ่มไฟเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในวงการเครื่องเสียงของเรานะครับ ตัวนี้น้ำหนักเยอะมากนะครับ หนักเยอะ หนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลนะครับ ต้องบอกว่า ห้าสิบ หนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลดีกว่านะครับ ยกสองคนแน่นอนครับ คนเดียวไม่ไหวแน่นอนครับ นี่นะครับ ถ้าใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อกับร้านเราได้เลยนะครับ ร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม เช่นกันครับ เฟซบุ๊ก ทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อย แอมป์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับผมเป็นหม้อเพิ่มไฟขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ใครที่เป็นหมอลำเนี่ยเป็นพวกหมอลำซิ่งนี่ หนึ่งร้อย แอมป์นี่เพียงพอเลยนะครับ เบส สิบสองคูณสิบสอง นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ เบส ยี่สิบสี่ ใบ กลางแหลม ยี่สิบสี่ ใบใช้งานได้เลยครับ หรือว่าจะเป็นหนังกลางแปลงพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หนังกลางแปลง ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ เบส ยี่สิบสี่ ใบ กลางแหลม ยี่สิบสี่ ใบใช้งานได้ครับ แรงแน่นอนครับผม ตัวนี้จบแน่นอนครับ